สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดียามเช้านะคะ อากาศเย็นนะคะวันนี้ เหมือนท้องฟ้าครึ้มๆ อากาศเย็นๆ เหมือนฝนจะตกนะคะ เหมือนฝนใหม่เดือนสามเดือนสี่เนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดอกปอเทืองนะคะ ยามเช้ามันยังไม่บานนะคะ เอฟ ซี ปกติดอกไม้ทุกอย่างจะบานตอนเช้าๆ สวยงามเนาะ สดชื่นนะคะ แต่ว่าดอกปอเทืองนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมยังหลับอยู่เลยนะคะ ยังหลับอยู่เลยคือมันยังไม่บานนะคะนี่ลมพัดเย็นๆ แล้วทีนี้ปอเทืองเนี่ยไปบานช่วงกลางวันถึงตอนเย็นนะคะ ถึงจะสวยงามนะคะ ตอนเช้าๆนี้ยังไม่บานค่ะ แต่ว่าถ้าได้รับน้ำฝนนะคะ ถ้าฝนตกลงมานะคะ รับรองว่าโอ้โหเหลืองอลามบานสะพรั่งเต็มเลยนะคะนี่เริ่มจะบานทุกต้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันยังไม่บานนะคะ สายๆหน่อยนะคะ สายๆหน่อยมันถึงจะบานนะคะนี่ ยังนอนหลับอยู่เลย อันนี้ก็เริ่มตื่นแล้วค่ะ เริ่มตื่นแล้วคือที่มันเป็นหย่อมๆนั่นน่ะ คือมันหลงกันเนาะ หวาน หวานมาละ หวาน หลายคนหวานแล้วมันก็เลยหลงกันนะคะ หวานไม่จอดกันเนาะ มันก็เลยเป็นช่องว่างนะคะ แล้วป้าเอามาหว่านใหม่นะคะ พอฝนไม่ตกมันก็ไม่งอกเลยเนาะ ป้าเอามาหว่านซ้ำอีกรอบสองนะคะ แต่มันไม่งอก คือหว่านแล้วมันฝนไม่ตกนะคะ มันก็เลยไม่ขึ้น ป่ะ แม่ดาก็เตรียมนะคะ นี่ จะไปหาหมอนะคะ ความจริงหมอนัดแต่เมื่อวานแม่ดา ไม่ได้ดูเวลไม่ได้ดูวันนะคะ รู้อยู่ว่าจะไปหาหมอวันที่หก แต่ไม่ได้ดูวันนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าวันที่หกนั้นเป็นเมื่อวานนี้นะคะ เพิ่งมารู้เอาตอนเย็นนะคะ ก็เลยไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เลยไปนะคะ เพราะว่ายาก็หมดพอดีนะคะความจริงเขาให้งดน้ำงดอาหารไปนะคะ ถ้าไปสายนะคะ ก็จะนานนะคะ ถ้าไปสายก็จะนานเพราะว่าคนคนไข้ก็เยอะนะคะ คนไข้ก็เยอะ ไปรอคิว รอคิวเจาะเลือด ถึงจะได้กินข้าวกินน้ำเนาะ โอ้โห ทางโน้นนะคะ อ่า พัฒนาหลังบ้านหรือว่าทำสวนนะคะ ควันขโมงโค้งเคงเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาก็จะพัฒนาหลังบ้าน แต่ก็มาพัฒนา ที่ลานปู่ นะคะ อาจจะทำแป๊บเดียวนะคะ หลังบ้านเนาะ ปลูกผักปลูกแตงไว้กินนะคะ ปลูกถั่วปลูกแตงไว้กิน เสียงพระตีละครัง แต่สปริงเกอร์ก็ยังไม่เปิดเพราะว่าแม่ดาไม่อยู่เนาะ ถ้าเปิดไว้มันจะลืม เปิดประตูเสร็จแล้วนะคะ ต้นโมก็เปิดน้ำใส่แล้วเมื่อวานนี้เนาะ โอ้โห ดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวแม่ดากลับมาจะมารดดอกไม้นะคะนี่ เพราะว่ารดต้นโมแต่ว่ากุหลาบมันไม่ได้เนาะ มันต้องเอาสายยางมารดเอานะคะ แล้วก็ เฮ้ย อะไร อะไรอยู่ตรงนั้น งูหรือเปล่า นี่แม่ดาก็เอาปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่เตรียมดินเนาะ เพื่อที่จะปลูกดอกไม้นะคะ ปลูกดาวเรืองนั่นแหละค่ะ พอดี ฝนบรรยากาศครึ้มๆเนาะ ก็ปลูกได้แล้วนะคะนี่ แม่ดาปรุงดินแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็รดน้ำไว้ให้ดินมันเย็นนะคะ รดน้ำไว้ให้ดินมันเย็นก่อน พอดีอากาศเย็นแบบนี้นะคะ ดาวเรืองที่เราเพาะนะ เอาลงดินได้พอดีเนาะ อุ้ย กำลังออกดอกค่ะ อันนี้มันมีหนอน ต้นอ่า ดอกไม้ที่คุณแม่ผกามาศนะคะ คุณแม่ผกานะคะ ส่งมาให้เนาะกำลังออกดอกนะคะ โอ้โห เสี้ยนฝรั่งนะคะ ต้นเดียวนะคะ ความจริงมันมีทั้งสีขาวสีส้มไม่สีขาวสีม่วง สีชมพู แล้วก็ชมพู อ่า ขาวอมชมพูเนาะ แต่แม่ดาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะอยู่นะ ไม่รู้มันหายไปไหน เก็บไว้ที่บ้านแม่คำสายเก็บไว้รวมๆกันกับดอกคอสมอสหรือว่าดอกอื่นๆนะ แต่เวลาจะหาหวานนะหาไม่เจอเลย เก็บไว้ตั้งเยอะ ป้าบอกให้เอาสายยางรถจริงค่ะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่มี มันไม่มีสายสปริงเกอร์เนาะอุ้ยนก ไปแล้ว มาเปิดประตูก่อนนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่าอยู่พูดคุยทักทาย กับแม่ดาสักห้านาทีก่อนนะคะ รักน้อยๆแต่ก็ให้รักนานๆนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ เสียสละเวลาอันมีค่าของ เอฟ ซี สักห้านาทีนะคะ เพื่อให้แม่ดานั้นได้มีรายได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ รวมๆกันเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้มโอ้โห นกสวนกันออกไปหากินทางไหนเนาะ ไปแล้วบินไปหา นกอันนี้เขาจะกินผลไม้นะคะ เอฟ ซี เขาจะกินผลไม้อย่างเช่นหมากเม่าหรือว่ากล้วยสุกนะคะหรือว่า ผลไม้ต่างๆเนาะ โอ้โห ดูดู เอฟ ซี ว่าฝนจะตกไหม เนาะ บรรยากาศครึ้มๆเย็นๆแบบนี้นะ น่าจะตกนะ แม่ดาก็จะรีบไปก่อนนะคะเดี๋ยวฝนตกระหว่างทางเนาะ จะลำบากถ้าเราไปถึง ถ้าเราไปถึงแล้วเดี๋ยวค่อยมา ทำความสะอาดนะคะ กลับมาก็จะได้ปลูกดาวเรือง ปลูกพร้อมบรรยากาศเย็นๆ เพราะว่าถ้าแดดร้อนมันจะเหี่ยว <coughs> แล้วก็จะมารื้อแถวตรงนี้ออกด้วยนะ รื้อดอกไม้ออก ดอกไม้ที่มันแห้งเนาะดาวเรืองน่ะ ดาวเรืองที่มันแห้งออกนะคะก็จะได้เอาดึงสายยางมาลดน้ำนะคะ ดึงสายยางมาลดน้ำ แต่มันก็มีสายยางอันนี้อยู่ เราก็เสียบใส่ได้ ป้าเขาก็หาซื้อมานะคะอันไหนที่มันสะดวกสบายที่มันไม่ ให้สวต้องยืนเหนื่อยนะคะ ก็ซื้อมาหลายอย่างอยู่นะ ทั้งแบบสายดำทั้งแบบสีเขียว หลายอย่างอยู่ค่ะ แล้วก็เริ่ม อะไรนะ พอหน้าแล้งนะคะก็ใบไม้เริ่มร่วงนะคะ ร่วงหล่นนะคะเราจะต้องมาเก็บกวาดเนาะ นี่ ใบไม้หล่นก็จะออกดอกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบคลิปตรงดอกไม้สวยๆพระแม่ธรณีนะคะ จะได้มาต้องมาลดถ้วยไม้ด้วยนะคะ กล้วยไม้ที่พระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ธรณีดูดูยังไงก็เหมือนท่านมีชีวิตนะสวยนะคะ สวยงดงาม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ